ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน และเหตุการณ์ต่างๆในเรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตั้งแต่จำความได้ เกิดมา หนูก็มีแค่ผู้หญิงคนนี้นี่แหละค่ะ ที่ดูแลหนูมาจนโต ถึงแม้เธอจะเป็นใบ้แล้วก็มีเชื้อ เอช ไอ วี ส่งต่อมาที่หนู แต่หนูก็ไม่ได้กลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะคะ และหนูก็ใช้ชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุขค่ะ
ไอ้เติ้ลผู้หญิงคนนั้นใครวะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยวะ
อ๋อ นั่นคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่อ่ะ เห็นแม่ก็บอกว่าแม่นางอ่ะเป็นใบ้แถมยังเป็น เอช ไอ วี อีก
แล้วมันย้ายมาแบบเนี้ยจะไม่เป็นไรเหรอวะ
เป็นดิวะ เอางี้มึงตามกูมาแล้วกัน
เออ
แกเป็นเด็กใหม่เหรอไม่คุ้นหน้าเลย
อืมใช่แล้วเราเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะว่าแต่รู้จักเราด้วยเหรอ
อ๋อไม่หรอกเห็นว่าแกเข้ามาใหม่ไงเลยมาทำความรู้จักไว้ก่อนเราเติ้ลนะ
เรากันนะ
เราชื่อเอมยินดีที่ได้รู้จักนะเติ้ลกัน
งั้นผมว่าจะได้อยู่ห้องเดียวกันนะ
อืม
เฮ้ยแก นี่ใครอ่ะเออ เห็นไหมมันเป็นลูกใบ้ด้วยแล้วเป็น HIV น่ากลัวจริงๆ ไม่ต้องมาทำไมต้องมาแปะ เป็นเด็กใหม่ไม่ใช่เหรอ
เชี่ยกูแม่นปะ
สวย ตลกชิบหายเลยว่ะโดนแค่นี้ยังไม่รู้ตัว
อุ้ย
เอาเว้ย
มองอะไรลูกใบ้
มองอะไรเนี่ย
มองอะไรมองอะไรจ้ะ มองอะไร ไม่ทำอะไรเลย อืมอืม
มีใบ
อืม
แม่มันก็ติดเอดส์นี่ เอ้าเป็นไรเนี่ย
อ้าว เป็นไรเก็บของ
ไปเฮ้ยไปน้อง
เออ เฮ้ยมันโกรธว่ะ
เออมึงอะไม่ทำมัน
เฮ้ยโกรธไหมกลับมาก่อน
เอ้ย
ไม่ได้
นี่คือ
เราซื้อมาให้อ่ะ
ขอบคุณนะ
อืม
เป็นยังไงบ้าง อย่าไปถือสาพวกนั้นเลยนะ
อืม
เราฟ้านะ เธอชื่อ
เอม เราชื่อเอม
เอม ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะฟ้า
เฮ้ยพวกมึง อย่าไปเข้าใกล้มันนะเว้ย แม่มันอะทั้งเป็นใบ้ แถมยังเป็นเอดส์อีกต่างหาก
ใช่ใช่อย่างนี้ลูกมันก็ต้องเป็นเอดส์ด้วยหรือเปล่าวะพวกมึง
จริงเป็นเอดส์น่ากลัวนะเว้ย
น่ากลัวว่ะ
เราไม่ได้เป็นเอดส์
มึงตะโกนใส่ใคร มึงตะโกนใส่ใคร ไอ้กัสจับขามัน
เออ จับหาย
อะไร เสียงดังทำไม เสียงดังทำไม แม่เป็นใบ้แม่ถูกขังนี่ ผมสวยดี ขอดูหน่อยได้ปะ
ตัดผมแม่งไปเลย
ผมสวยดี อะไรปะผมสวยดี ขอดูหน่อยได้ปะ
มึงอยู่นิ่งๆตัดเลย อ้าวเอม
เอ็ม
เอล
มีใครบอกได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น จะไม่มีใครตอบเลยใช่ไหม พลอย
ก็เอมเขาเป็นเอดส์นี่คะครู
แล้วพลอยรู้ได้ยังไงคะว่าเอมเขาเป็นเอดส์หรือไม่เป็นเอดส์
ก็แม่เอมเขาเป็นเอดส์ทุกคนเขาก็รู้กันหมด
ใช่ครับครู
รู้ใช่ไหมคะว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกยังไงเหรอคะครู เอมเขาเป็นเอดส์นะคะ
ใช่ครับคนเป็นเอดส์อ่ะคือคนน่ารังเกียจ
เอาละเอาละพอละพอละ คืองี้นะคะเด็กๆ คนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี คือคนที่ติดเชื้อไวรัส มันไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นเอดส์นะลูก โรคเอดส์คือคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ทำให้ร่างกายอ่อนแอ และง่ายต่อการติดเชื้อ และเด็กๆก็ไม่ควรจะไปแกล้งเพื่อน เพียงเพราะว่าเขาเป็น เอช ไอ วี เพื่อนของเราก็เป็นคนปกติ ไม่ได้แปลกแยก กว่าคนอื่นๆเลย
งั้น เอมก็ไม่ได้แตกต่างไปจากพวกเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นเอมหรือผู้ป่วยคนอื่นๆ ก็ไม่มีใครแตกต่างทั้งนั้น เพราะงั้นเด็กๆ สิ่งที่หนูทำกับเพื่อน ครูจะลงโทษหนูนะคะ เพราะมันเป็นการทำเกินกว่าเหตุ ถ้าหนูเป็นเหมือนเอม หนูก็คงจะเสียใจเหมือนที่เอมกำลังเป็นอยู่ตอนนี้
ค่ะครู พวกหนูขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
เป็นไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะ เหนื่อยอยู่ โอเคค่ะ แม่คะ โรค เอช ไอ วี นี่ น่ากลัวไหมคะ
ทำไม ฟ้าถึงถามแม่เรื่องนี้นะลูก หนูมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ก็เพื่อนที่โรงเรียนหนูนะสิคะ เขาโดนแกล้งค่ะ เพียงแค่ว่าแม่เขาเป็น เอช ไอ วี หนูสงสารเขาค่ะแม่
คนอื่นน่ะอาจจะมองว่า คนที่เป็น เอช ไอ วี อ่ะเป็นคนที่น่ารังเกียจ แล้วก็ เป็นคนที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วย แต่ความจริงแล้วนะลูก โรคเนี้ยสามารถรักษาได้ด้วยการกินยา เขาก็เหมือนคนป่วยทั่วไปอ่ะ ถ้าได้รับการรักษาก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้แบบปกติเลยลูก แม่คิดว่า พวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเรานั่นแหละลูก ไม่เห็นจะมีอะไรแตกต่างกันเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แม่
ผิด ไม่ หนู เข้าใจ ไม่เป็นไร รักแม่นะ
เอม เราขอโทษนะที่เคยแกล้งเธออะ
พวกเราขอโทษนะ
คุณครูบอกพวกเราว่า คนที่เป็น เอช ไอ วี อ่ะ ไม่ได้น่ากลัว ไม่ได้น่ารังเกียจ ที่ผ่านมาพวกเราไม่เคยเข้าใจแกเลย พวกเราคิดว่าคนที่เป็น เอช ไอ วี อ่ะ คือคนที่เป็นโรคร้าย พวกเราก็เลยกลัว แต่ตอนนี้พวกเราเข้าใจแกแล้วนะ ขอโทษจริงๆนะเอม
ใช่แล้วล่ะ เรากับเติ้ลก็ขอโทษเธอด้วยนะ พวกเราผิดไปแล้วจริงๆ
เราก็ขอโทษนะที่เคยแกล้งแกอะ
พวกเราขอโทษนะเอม เอมให้อภัยพวกเราได้ไหม
ได้สิ เราให้อภัยพวกแกนะ
ในที่สุด ทุกคนก็ต่างเข้าใจในสิ่งที่หนูเป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนู จริงๆมันอาจจะดูร้ายแรงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าให้อภัยสักเท่าไหร่ แต่หนูก็คงทำอะไรไม่ได้ อีกอย่าง หนูก็อยากเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี หนูขอแค่เพียงทุกคนเข้าใจ และยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าทุกคนเข้าใจและยอมรับมัน หนูเชื่อว่าทุกคนที่เป็นเหมือนหนู คงมีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นมากแน่นอนค่ะ